สสเขตหนึ่งร้อยสิบสองคนจากค่ายเพื่อไทยเป็นสุภาพสตรี ยี่สิบ กว่าคนซึ่งล้วนแต่เป็นคนคุณภาพครบเครื่องสวยเก่งกล้าแกร่งซึ่งถ้าโฟกัสในความเป็นที่รู้จักของสาธารณชนและโลกออนไลน์ที่โดดเด่นประมาณเจ็ดนารีขี่ม้าแดงแซงเข้าสภาดังต่อไปนี้ คนแรกต้องดาวสภาสาวน้ำนางสาวจีราพรสินธุไพรลูกหลานคนอีสานจากร้อยเอ็ดเขตห้าอายุ สามสิบห้า ปีตีตั๋วเข้าสภาได้เป็นสมัยที่สองด้วยเสียง หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด คะแนนชนะอันดับสองจากค่ายก้าวไกลคือนายประวิตรมานะดีที่ได้ไปเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหนึ่ง คะแนนโดยสาวน้ำเป็นลูกสาวนิสิตสินธุไพรอดีตสสร้อยเอ็ดพรรคพลังประชาชนและอดีตแกนนำคนเสื้อแดงและสาวน้ำเป็นที่รู้จักนิยมชมชอบกันอย่างมากทั้งในโลกโซเชียลและในชีวิตจริงมีด้อมแฟนคลับติดตามมากมาย คนต่อมาสสอิ่มนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชวัย สี่สิบสาม กะรัตเจ้าของพื้นที่เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครเขต ยี่สิบ หนึ่งเดียวของค่ายเพื่อไทยที่เป็นสสเมืองหลวงเธอเป็นสสสองสมัยเช่นเดียวกับคู่จิ้นสสน้ำที่เคยมีแฮชแท็กพี่อิ่มน้องน้ำมาแล้วโดยสสอิ่มกวาดไป สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คะแนนชนะอันดับสองไปอย่างเฉียดฉิวคือนายชุมพลหลักคำจากค่ายก้าวไกลที่ได้ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คะแนนและเมื่ออดีตเธอเคยลุกขึ้นอภิปรายไม่ไว้วางใจลุงตู่ในปัญหาการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนมาแล้ว คนต่อมาสาวเมนางสาวณัฐจิราอิ่มวิเศษวัย สามสิบเอ็ด ปีเจ้าของคะแนน สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนซิวสสนครราชสีมาเขตสี่ชนะคู่แข่งจากค่ายชาติพัฒนากล้าที่ได้ไป สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบหก คะแนนเธอเป็นทายาทนักธุรกิจหมื่นล้านและยังเป็นนักธุรกิจไฟแรงก่อนลงเล่นการเมืองสมัยแรกอยากเป็นส่วนหนึ่งให้คนไทยมีชีวิตใหม่ดีขึ้นในชาตินี้ไม่ใช่ชาติหน้า มีเป้าหมายชัดเจนว่าอยากเป็นปากเสียงให้ประชาชนอาทิเศรษฐกิจปากท้องโครงสร้างพื้นฐานการจัดการน้ำราคาผลผลิตทางการเกษตร คนต่อมาสาวแจมนางสาวจิรัชยาสัพพโสสกลนครเขตสามกวาดไปเกือบ ห้าหมื่น คะแนนทิ้งขาดอันดับสองจากค่ายก้าวไกลที่ได้ไปเพียง หนึ่งหมื่น ต้นๆ โดยสาวแจมเป็นลูกคนเดียวของพ่อพัฒนาสัพพโสสสสกลนครเขตสี่พรรคเพื่อไทยที่สอบได้เข้าสภาทั้งพ่อและลูกและหลังเลือกตั้งเธอโพสต์ขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงขอบคุณสำหรับโอกาสขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจขอบคุณสำหรับทุกความรักที่มีให้กันแจมจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเพื่อพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ คนต่อมาสาวฟลุก นางสาวปิยนุชยินดีสุข นครราชสีมาเขตเจ็ด ได้ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด คะแนน ชนะนางทัศนียารัตนเศรษฐ์คู่แข่งจากพลังประชารัฐที่ได้ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบ คะแนน สาวฟลุกมาจากการเมืองท้องถิ่นเป็นสมาชิกอบจนครราชสีมา หลังเลือกตั้งเธอโพสต์ ฟลุกขอทำประโยชน์สูงสุดให้กับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อผลักดันนโยบายให้มากที่สุด จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง จะเดินหน้าทำหน้าที่ตามคำมั่นสัญญาอย่างสุดความสามารถ เพื่อคืนความสุข คืนรอยยิ้มและศักดิ์ศรีให้กับพวกเราทุกคน คนต่อมาสาวแอมนางสาววิภาณีภูคำวงศ์ขอนแก่นเขตแปด ซิวไป สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คะแนน ชนะก้าวไกลที่ได้แค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนน สาวแอมจบปริญญาตรีคณะจีนธุรกิจมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นลูกสาวของสิทธิกุลภูคำวงศ์รองนายกอบจขอนแก่น หลังเลือกตั้งเธอโพสต์ ขอขอบคุณทุกคะแนนเสียง ทุกกำลังใจ และแรงสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ไว้วางใจดิฉันและพรรคเพื่อไทย ดิฉันจะทำงานอย่างเต็มที่สุดความสามารถ และเป็นปากเป็นเสียงให้พ่อแม่พี่น้องในรัฐสภา คนต่อมาสาวเปิ้ล นางสาวกิตธัญญาวาจาดีวัย สี่สิบสี่ ปี อุบลราชธานีเขตสี่ โกยไป สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบสอง คะแนน ชนะคู่แข่งค่ายก้าวไกลที่ได้ สามหมื่นหนึ่งพันห้าสิบสอง คะแนนสาวเปิ้ลจบรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น หลังเลือกตั้งเธอโพสต์ ขอกราบขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้คือความหมายสำคัญที่ประชาชนมอบหมายให้ทำงานในสภาผู้แทนราษฎร ดิฉันจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อตอบแทนในความรักความเมตตาความหวังของประชาชน อย่างไรก็ตามต้องติดตามบทบาทสตรีเหล่านี้ในสภาว่าจะสามารถผลักดันนโยบายที่รับปากไว้กับชาวบ้านให้เป็นจริงได้มากน้อยขนาดไหน